คราวนี้ถึงเวลาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปบอกพนักงานกันว่า หยิบเค้กมาให้หน่อย
นี่คุณคือใครอ่ะ
อะไรเนี่ย มาด้วยกันฮัลโหลขอให้ลูกหลานดูแล
ให้ลูกหลานทุกคน
เป่าไหมจะไม่ละเป่าไหมจะไม่ละ
รักคนรัก ขอให้ลูกหลานทุกคนรัก
จะไม่แล้ว
ตอนนี้เราจะมาเล่นใครขำก่อนแพ้นะคะ ใครชนะจะได้ 1,000 นะคะ ใครขำก็ออกไปค่ะ
เราไม่ยิ้มกันอย่างนี้แล้วจะมีใครออกไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของอาม่าเฟียนะคะ อาม่าสุดที่รักของเฟียเองค่ะ ตอนนี้เฟียก็อยู่ที่งานวันเกิดของอาม่านะคะ เฟียแอบมีเซอร์ไพรส์ให้อาม่าด้วยค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าเฟียแอบเซอร์ไพรส์อะไร ฮัลโหล <laughs> สวัสดีค่ะ ใครเนี่ย ทำไมดำจัง
ครอบครัวผมดูดีทั้งบ้านยกเว้นผมยกเว้นผม
<laughs>
จูเก็บมาเลี้ยง
วันนี้วันอะไรคะ
วันเกิดหนูค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
28แล้วค่ะ
28กี่รอบแล้วครับ
<laughs>
ฮะ28กี่รอบ
หลายรอบแล้วค่ะ
หลายรอบ ยิ้มอย่างเดียวเลย ไม่พูดเลย
สวัสดีครับ
ใครคะเนี่ย เป็นอะไรกับอาม่าเนี่ย
เป็นลูกชายคนเล็กครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ชายคนที่สองครับสวัสดีครับ
อันนี้ลูกชายคนที่เท่าไหร่คะ
อันนี้น้องนุชสุดท้อง สุดหล่อ
<laughs>
สีครับ
อุ้ย น่ารักจังเลย
แกะกินเอง
แกะให้ฉัน
คนใหม่ ขึ้นทำงาน ไม่เป็นนี้กี่วันแล้ว
มีคนแกะกุ้งให้ค่ะ
วาซาบิก็มี
คราวนี้ถึงเวลาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปบอกพนักงานกันว่า หยิบเค้กมาให้หน่อย
นี่คุณคือใครอ่ะ
อะไรเนี่ย มาด้วยกันฮัลโหล
พี่ชายเฟียเองค่ะ
บอกครับ เดี๋ยวรบกวนเอาเค้กออกให้หน่อยครับที่ฝากไว้ครับผมบอกเลยว่าในเค้กผมใส่เงินไป 100,000 บาท เดี๋ยวมาดูกันว่าอาม่าดึงออกมาแล้วจะรู้สึกยังไง
ยืนก็ได้ให้อาม่านั่งคนเดียวยืนก็ได้ยืนดีกว่า
โอ้ ยกมาเลย
ยืนดีกว่า
ขอให้ลูกหลานเฮงๆลูกหลาน
ขอให้ลูกหลานทุกคน
รวย
ให้มาพูดเองสิ
สุขภาพแข็งแรง
ๆลูกหลานสุขภาพร่างกายแข็งแรง
แล้วก็ และการค้าเจริญรุ่งเรืองคิดอะไรได้เงินก็ได้เงินคิดทองได้ทอง
สาธุ
ขอให้ลูกหลานอย่างเดียวเลยเหรอ
เออ
ไม่ขอให้ตัวเองบ้างเหรอครับ
ตัวเองก็สุขภาพแข็งแรงแล้วลูกหลานก็ดูแล ก็พอละ
อ๋อ ขอให้ลูกหลานดูแล
อืม ให้ลูกหลานทุกคน
เป่าไหมจะไหม้แล้วเป่าไหมจะไหม้แล้ว
รักคน รัก ขอให้ลูกหลานทุกคนรัก
จะไหม้แล้ว โอ้โหปิวเลย ทำไมน้ำเต็มเค้กเลย
น้ำมนต์น้ำมนต์
น้ำมนต์
โอ้สวยอ่ะ
โอเคเสร็จแล้วถามว่าทำยังไงต่อ
ทำไงต่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
นี่ต้องดึงตรงนี้ค่ะลองดึงตรงนี้ค่ะอา
นะ
อันนี้เอาป้ายนี้ออกอาม่าเอาป้ายนี้ออกก่อนป้ายนี้มันกิน
ม่าลองดึงตรงนี้ดู
เดี๋ยวต้องยืนขึ้นก่อน
ไม่ได้
เอามาดึงป้ายออก
ต้องยืนก่อนเดี๋ยวไม่ถนัด
ยืนก่อน
ยืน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 
มันอ่านว่าอะไร
Happy birthday
Happy Birthday อาม่า
ดึงป้ายออกดึงป้ายออกค่อยๆดึงสิ
เค้กพังเรียบร้อย
ค่อยๆดึงสิมาค่อยๆดึงใจเย็นๆค่อยๆดึง
ดึงค่อยๆดึงช้าๆ
ดึงขึ้นมาโอเค
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยมันเยอะมันเยอะ
ขึ้นมายัง
โอ้
สมบัติ
โอ้
ย
ย
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้ยเยอะจังเล
เอากรรไกรตัดก่อนได้ไหม
ย ไม่ตัดไม่ตัด ไม่ตัดเอาให้
ช่วยอาม่
อะไรเนี่
หมด
าจับหน่อยครับ
ย
เอาให้หมดเอาให้หมด้
โอ ย
นับได้นับไหม
ช่วยกันจับเดี๋ยวเราแบ่ง
โอ้ยอะไรเนี่ย
กี่ใบอะกี่ใบคุณลองนับให้อาม่าหน่อยกี่ใบ ผมบอกก่อนนะครับอันเนี้ย
โอ้
วันเกิดอาม่าปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งผมให้อาม่าได้ถามว่าเงินแสนหนึ่งเยอะไหมมันก็เยอะแหละถามว่าขนหน้าแข้งผมร่วงไหมขนหน้าแข้งผมไม่ร่วง
แต่น้ำตาร่วง
ถามว่าน้ำตาผมร่วงไหมร่วงครับร่วงครับ
โอ้คนที่ทำนี่เก่ง
5 8 5 9 60
โอ้โห โอ้โห
61 62
ดึงไม่หมดสักทีเยอะมาก
63
พอแล้วมั้งเหลือไว้ข้างล่างเดี๋ยวผมเก็บกลับบ้านดีกว่า
มันต้องตัดอ่ะกะว่านะมันต้องตัดอ่ะ
7
มาเมื่อยไหมถ้ามาเมื่อยมาก็วางก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เมื่อยไม่เป็นไรไม่เมื่อยไม่เมื่อยทำได้ทำได้เอาเร็ว
โอ้แคชเชียร์นี่เลยไม่พลาดเลย
อ๋อโอ้
โอ้
ตบมืออาม่าขอบคุณครับ
อาม่าขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อะไรนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ทำไมติดกันอ่ะ
อ๋อก็ทำมาไงลูกหนูชอบแบบนี้ไหม
หลานคนนี้โอ้โห น่ารักจริงๆเลย
ไม่ใช่เดี๋ยวเราปิดคลิปเสร็จผมเอา
ไม่ชอบหรอ
เอ๊ะแต่เรา
คืนหมดเลย
เลี้
ยอม
ยงหลานสองคนนี้ไม่ผิดหวังนะ
นี่
ใช่ครับ
นี่อีกนี่อีก
โอ้ โอ้ยขอบคุณค่ะโอ้โห
โอ้ ยเป็นไงล่ะ
แม่เราเลี้ยงนี่โอ้โห
อันนี้ของจริง
แล้วหมายถึงอันนี้ของปลอมเหรอ
แบงค์ปลอม
อาม่าเห็นทองเห็นทองนี่ปะ
เก็บไว้
อ๋อค่ะ
อันนี้ของจริง
อันเนี้ย ไม่ใช่ทองคำเปลวหรือทองไอ้ที่เป็นขนมนะ ผมซื้อสร้อยทองซื้อทองแท่งอ่ะ10 บาท มาเสร็จปุ๊บให้เขาบดเป็นผงทำเป็นแผ่นแล้วโรยมาให้
เวอร์เจอร์
อ่าฮะแล้วก็อาม่าเห็นลูกนี้ไหม ลูกเนี้ยผมไปชุบทองมานะ อันนี้ 18K นะครับ ส่วนอันเนี้ยฟอยล์ตัวเนี้ยเป็นฟอยล์ที่ทำมาจากทองแท้เอามาที่เป็นฟอยโล
โอ้ยอย่างนี้เดี๋ยวต้องเก็บหมดเลย
เก็บเอาเนี้ยอันเนี้ยอาม่าไอกองเนี้ยอาม่าไม่ต้องไปสนใจมันเฉพาะอันเนี้ยเป็นล้านอาม่าเอาแค่อันนี้พอ โอเคนะ
ไม่เอา
ไอ้นี่ทองเก๊หมดเลย
ชอบมาก โอ้ยสุดยอด ไหนดูหน้านี้ดูหน้านี้
อะไรไหมครับโอเคสิ
กินยังไง ตอนนี้เราจะมาเล่นใครขำก่อนแพ้นะคะ ใครชนะจะได้1,000นะคะ ใครขำก็ออกไปค่ะ
เอายัง
อ่ะมาก่อนดีกว่า
เอามาก่อนถือแก้ว
ถือแก้ว จะทำเสียงรบกวนหรือไม่ทำก็ได้เราก็มองกล้อง
เอานะหนึ่งสองสาม เห็นหน้ามากแล้วขำนะหนึ่งสองสาม
ไม่เล่นแล้ว เขาไม่มีหันมามองเขามองแต่กล้องไอ้บ้า หันมามอง
ถ้าไม่ยิ้มกันอย่างนี้แล้วจะมีใครออกไหมเนี่ย
ป้าต้องทำเสียงนะทำ จบนะใส่ละสอง
ต้องมีเสียงด้วยเหรอจริงๆไม่เสียงแต่ไม่มีเสียงนะ ไม่ทำก็ได้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคเปลี่ยนคน
ทำเสียงอะไรก็ได้ตดตดตดอะไรก็ได้
ตดโชว์เลย
หนึ่งสองสาม
จบไปเอามา ขำเอง นี่มากอันนี้หุ่นหรือเปล่า
คนนอกควรทำให้เราหัวเราะแล้วนี่ไม่ได้นะ
คือมาหน้านิ่งมาก
หนึ่งสองสาม
เห็นหน้ามาแล้วครับ
ทำหน้ามาก
จริงเหรอ
เอาเปลี่ยนคน เปลี่ยนคนเอามาเหลือตอนนี้เหลือสองคนแล้วใช่ไหมเหลือสองคนเหลือสองคน
หน้ามองกล้อง
หนึ่งสองสาม
ให้มา1,000ก็ได้ให้มา1,000ก็ได้
จะเก็บก็ต้องนาน
โอ้ อาม่าแน่นอนจริง
ไม่ขำเลยนิ่งกริบเลย
อุตส่าห์กั้นจนโอ้ย
ก็วันนี้จบเรียบร้อยวันเกิดอาม่าอาม่ารู้สึกไง
ดีใจมาก
ตื่นเต้นไหมตอนดึง
ตื่นเต้นมากเลย
จริงปะเนี่ย
โอ้ก็จริงๆอ่ะ
เข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจดิไม่ได้พูดได้หรอ
เข้าใจ โอเคครับรักอาม่าที่สุดเลย
ก็รักหลานสองคนนี้
จบคลิปแล้วก็อย่างนี้โอ้ โอเคขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ไป ฝากกดไลค์นะฝากกดไลค์
พูดเป็น
ฝากกดไลค์ฝากกดไลค์
โอเคพอโอเคพอ
ไลค์ด้วยนะครับ